ลุงอะไรกู ถ่ายวิดีโอ อ๋อ เดี๋ยวมันจะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
กระเด็นใส่โทรศัพท์
วันนี้ผมก็จะมารีวิว ในเรื่องของเรื่องง่ายๆที่ใครหลายคนมักจะไม่รู้แน่ วันนี้จะมานำเสนอเอ่อการผ่ามะพร้าว ผ่าทำไมมะพร้าวก็เพราะว่าเราจะต้องขูดด้วยกระต่ายใช่ไหมครับ อ่าสมัยใหม่นี้ก็ใช้กะทิแบบกล่องก็คงจะไม่ได้ มีความจำเป็นที่จะต้องไปผ่ามัน แต่ว่า กะทิกล่องมันสู้กะทิที่คั้นสดจากลูกไม่ได้ เพราะนั้นเราก็จะมาผ่ามะพร้าวแล้วเพื่อจะ ใช้มะพร้าวที่ผ่าแล้วเนี่ยซึ่งต้องแน่นอนต้องต้องให้ตรง กะลานี่ต้องต้องบิ่นให้น้อยที่สุดนะฮะ เพื่อที่ได้ขูดง่ายเวลาไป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 ขึ้นบนกระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ แต่ว่า เราจะใช้มีดก็สาวๆบางคนก็อาจจะกล้ากล้ากลัวๆเนาะ ผมมีวิธีใหม่ครับง่ายๆเลยเนี่ยบ้านๆเลยหาง่ายวัสดุตามธรรมชาติ ทางมะพร้าวหนึ่งเส้นนะเอาใบออกให้เรียบร้อย แล้วเรามาวนรอบ มะพร้าวแบบนี้ กำลังจะนึกในใจว่า impossible เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมนี่ นี่นะ วัดให้ตรงเลยนะเอาแบบให้ตรงเลยนะ เอาแบบให้ตรงเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ เอาให้ให้ทางมะพร้าวเนี่ย เอ่อเอานิ้วกดไว้ นะครับให้ให้เส้นของทางมะพร้าวเนี่ยมัน มันตรงเพราะว่าเวลาเราทุบ มันจะมันจะแตกตาม เส้นของทางมะพร้าวเลยนะ เพราะนั้นถ้าเราเอียงยังไงมันก็จะแตกเอียงแบบนั้น เอาให้ตรงนะครับอ่าเมื่อตรงแล้วใช้นิ้ว ชี้ นิ้วกลางนิ้วนางกดเส้นมะพร้าวไว้กดเส้นทางมะพร้าวไว้นะ เสร็จแล้ว พื้นที่เราจะทุบก็ต้องควรจะสะอาดหน่อยเนาะเนี่ยให้เอี่ยมๆนะ อ่าเพราะว่า มันก็จะได้ไม่กระเด็นใส่จนสกปรก อย่าลืมนะฮะ เส้นของทางมะพร้าวท่านต้องแนบชิดนะ กดไว้ให้แน่นเลยนะ แล้วนึกในใจหนึ่ง สอง สามทุบไปสุดแรงเกิดเลย
ไม่ได้แตกก็ใช้มะพร้าว
เรามาดูผลงานนะครับนี่ เห็นไหม ตรงไหมตรงไหมนี่ แต่ว่าจาวข้างในมันก็จะละเอียดนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เรื่องง่ายๆที่ใครๆหลายคนมักจะไม่รู้ ทางมะพร้าวเส้นเดียวสามารถ เฉาะมะพร้าวได้แตกเอี่ยมไปขูดได้สบาย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ